ขอช้าๆขอขอ ลองวัดดู อ้าว ไปแล้วฮะ อืมวัดอยู่ เดี๋ยวนะ เสียงวัดเลย เฮ้ยตอนนี้ผมวัดสวนเลยนะ ทาม พบกันเย็นๆอีกแล้วนะครับนะนะวันนี้เอาชุด ยู แอล มาลองนะ เวทเป็นสามขีดแปดคันสี่ท่อนนะครับ โอเค เบรก จริงๆผม ไม่ถนัดตี ยู แอล นะ ต้องบอกได้เลยว่าไม่เคยใช้เลย <laughs> ตีเบาๆก็ได้นะ ปลาช่อนกัดอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวกัน ขอช้าๆขอขอ ลองวัดดู อ้าว เข้า เฮ้ยตัวเล็กมาก เรียบร้อยฮะคัน ยู แอล ตัวแรก นี่ชุดนี้นะครับนะ กับไอ้ป้อง เจ อาร์ นะ ตัวจิ๋ว เดี๋ยวปล่อยไปนะครับ เปื้อนเลย เออไปดีๆ ไปแล้ว เดี๋ยวมันก็คงจะลงไปเองแหละ <laughs> มันคงไม่อยู่บนบกหรอกนะฮะ มาแล้วแต้มแรกเรา กับชุด ยู แอล นะ <laughs> คันสี่ท่อน ยู แอล นะครับเวทสามขีดแปดนะ ประสบความสำเร็จนะนะชุด ยู แอล กับ ปลาช่อนจิ๋วตัวแรกเรา แต่ผมว่าสำหรับคนที่มือใหญ่อะผมว่าตรงนี้มันสั้นไปนิดนึง ถ้าใส่เป็นด้ามเต็มมาได้นี่สุดยอดเลย มันมันเหลือนะฮะเหลือตรงนี้นิดนึงนะ มันรู้สึกแบบ มันไม่กระชับเท่าไหร่นะ สำหรับคนมือใหญ่นะครับ เหมือนผม <laughs> แต่ถ้าใครมือเล็กๆก็ไม่น่าจะมีปัญหา วิไปแล้วฮะ อืมวัดอยู่ <laughs> เล็กกว่าเดิมอีก <laughs> นะดูไซส์ดิ เดี๋ยวเทียบกับด้ามเบ็ดเดี๋ยวแป๊บนึง นี่ <laughs> แล้วดูไซส์อ่ะ โอ้โห ทุบสถิติ ไซส์นี้ กับไอ้ป้อง เจ อาร์ นะ <laughs> ทุบสถิติเลย เล็กมาก <laughs> หน่อย ไป เออผมไม่รู้ว่าการเกี่ยวมันมีผลไหมนะ อันนี้ผมเกี่ยวข้างนะครับ ใกล้ค่ำละพระอาทิตย์จะตกอีกละ ช่วงนี้มันก็เป็นฤดู ฤดูหนาวเนาะ พระอาทิตย์มันตกไวนะครับ อย่าไปสนเรื่องระยะสนแค่ action คันก็พอนะ <laughs> เรื่องระยะผมตีไม่เป็น พอครับวิ เสียงวัดเลย วิ วิตัวนี้ผมวัดสวนเลยนะ โห วัดสวนเลยตัวนี้อุ้ยตัวนี้เก็บดีกว่ามีไซส์ขึ้นมาหน่อยนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมลากผ่านกอไม้มา <laughs> ไม่ส่งแล้ว ก็คือวัดสวนเลยเหยื่อตัวเดียว <laughs> แต่ผมชอบของค่ายนี้แหละเหยื่อยางอะนะ ผมว่าเนื้อยางมันเหนียวดีนะ เนี่ยยังไม่ขาดเลย ปลาสามตัวละ ที่เดิมด้วย โอเคเดี๋ยวไปเปลี่ยนมุมไปอยู่มุมนู้นฮะ ตรงนี้ถ้ามีก็มีอยู่ตรงมุมเนี้ยนะฮะ ปลาช่อน ถ้าไม่มีก็ไปละ อืม อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยไปแล้ว โอ้โหส่งไม่ทันอ่ะ <laughs> เมื่อกี้ผม ปิด แล้วปิดหน้าลอกเออ กดปิด free spool ไปก่อนแล้วมันกระชากไปนะ มันก็เลยกระตุก แต่ตัวเล็กมากเลยว่ะ ตัวโคตรเล็กอ่ะ โอเคครับนะ ตีกันจนค่ำจนมืดนะวันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ได้ปลาด้วยคัน ยู แอล นะคันใหม่เป็น คัน KastKing นะครับคันสี่ท่อนนะคัน ยู แอล นะครับผมเวทสามขีดแปด แล้วก็เหยื่อเป็นไอป้องนะครับไอป้อง เจ อาร์ เบ็ดเป็นเบอร์หนึ่ง โอ นะครับสาย พี อี ศูนย์จุดหก ครับผม สายหน้าสามสิบปอนด์นะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน ยุงกัดค่ำมืดแล้ว <laughs> โอเคครับไอ